เป็นการตีโทนของป .5/1 นะคะ บางคนก็เพิ่งจะมาอยู่ใหม่นะคะเอาพร้อม เอาพร้อมแล้วรัวค่ะ รัว พอ เริ่มคึมคึมคึมจะจงคึมจะจงคึมจะจงคึมจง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 จะจงคึม นะบางคนก็ตีมือซ้ายยังไม่ได้ก็ตีมือขวาไปก่อนนะคะจงขึมจงจะจงขึมจงจะจงขึมจงจะจงขึม จงจะจงขึมจงจะจงขึมจงจะจงขึมจงจะจงจะจงขึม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  จงจะจงขึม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  แล้วก็มีเด็กใหม่ด้วยนะคะที่เข้าชมรมดนตรีก็เริ่มฝึกกันใหม่เลยนะคะ แตะจะแตะจงขึ้มจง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 จะจะไอ้คนตีคอ จงแตะจงขึ้มขึ้มจงแตะจงขึ้มขึ้มจงแตะจงขึ้มขึ้มอันนี้จังหวะรำวงขึ้มขึ้มจงแตะจงขึ้มขึ้มจงแตะจงขึ้มจงจะจงขึ้มจงจะจงขึ้มจงจะจงขึ้มจงแตะจะแตะจงขึ้มจงแตะจะแตะจงขึ้ม จงแตะจะแตะจงขึ้มจงแตะจะแตะจงขึ้ม จงจะจงขึ้มจงจะจงขึ้มจงจะจงขึ้ม จงแต่จงขึ้มขึ้มจงแต่จงขึ้มขึ้มจงแต่จงครึมครึม ครึมครึมจงแต่จงครึมครึมจงแต่จงครึมครึมมาตีจังหวะรำวงนะคะ จงแต่จงครึมครึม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  นี่ป .5/1 นะคะ